คุรุปัชฌายาจาริยคุณังหังวันทามิขอรัตนาบารมีพระพุทธองค์พระพรหมธาดาพ่อพิยในเลเทพทุกองค์ พระโพธิสัตว์กสิติกันติจังวงพระโพธิสัตว์อวโลกเตศวนเจ้าแม่กวนอิมพ่อปู่ฤาษีสมิงไพรและครูอากง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง ประสิทธิมหาประสิทธิ ประสิทธิ์ประสาทประทานุญาตในการประกอบพิธีกรรมไหว้บวงสรวงองค์พ่อเทพทันใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านประจำเดือนสิงหาคมและเดือน
เดือนเดือนเดือนนี้เดือนอย่างเดือนที่ที่ที่
อ๋อเดือนกรกฎาคมขอให้ขอให้การประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้จงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญสาธุโอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะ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 โอมโอมตัสสะมาอุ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 โอมโอมภมารมมัสสยังติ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 โอมโอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะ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 โอมโอมเจมาตากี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 โอมโอมเมกามะอุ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 โอมโอมนมัตเวสุวรรณหะเลหะเลเวสุวรรณอิหิตัสสยะโอมนมัตเวสุวรรณหะ เลหะเลเวสสุวรรณเอหิหิตัสสยะ โอมนะมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิหิตัสสยะ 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 โอม โอมอังอาสะ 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 โอม อ่ะต่อไปไหว้บวงสรวง องค์พ่อท้าวเวสสุ โอมนะมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิหิตัสสยะ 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 โอม เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณด้วยจิตศรัทธา องค์พ่อเป็นผู้ดูแลโลกทรัพย์สินของโลก ตัวตาป้องกันควบคุมความเรียบร้อยความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยให้กับชาวโลก และจับกุมปราบปรามคนชั่วส่งเสริมคนดี ปราบปรามผีชั่วส่งเสริมผีดี และที่ทำผิดกฎในธรรม และองค์พ่อยังมีหน้าที่รับผิดชอบอันใหญ่หลวง ในการดูแลคุ้มครองรักษาให้เกิดความสงบสุขแก่ชาวโลก เป็นตำรวจโลกพิทักษ์สันติราษฎร์คงความยุติธรรม บัดนี้เราลูกหลานขอตั้งปณิธานเจริญรอยตามองค์พ่อ จะช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมปลดทุกข์ให้ท่านสุดนั้นถึงตัว บัดนี้ขอบารมีองค์พ่อโปรดเมตตาคุ้มครองดูแลรักษาเหล่าลูกหลาน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล สิ่งที่คิดดีทำดี ขอให้ได้ผลดีปราศจากสิ่งร้ายอันตรายจากคนพาลสาธุสาธุโอม
สาธุ
โอมอสุรินทราหู
วิชิตาพาโล
อวมงคลจะ
เอวังหนตุสีชัยยะมาเลติไมตรีกัลยาณมิตตมุทิตานัสหายโย
สาติสาติสันติโอมนะมหา
โอมอสุรินทราหู วิชิตาพาโล อวมงคลจะเอวังหนตุสีชัยยะมาเลติไมตรีกัลยาณมิตตมุทิตานัสหายโย
สาติสาติสันติโอมนะมหา
โอมอสุรินทราหู วิชิตาพาโล อวมงคลจะ เอวังหนตุ สีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตรมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนมหา โอมอสุรินทราหู วิชิตาพาโล อวมงคลจะ เอวังหนตุ สีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตรมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนมหาโอม เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา องค์พ่อราหูด้วยจิตศรัทธา องค์พ่อได้รับบัญชา องค์การจากมหาเทพทั้งสาม องค์พ่อพรหมองค์พ่อศิวะ องค์พ่อวิษณุนารายณ์ประทานพรให้เป็นเทพผู้ขจัดเคราะห์ภัย คุณไสยมนต์ดำไสยเวท พลังร้าย พลังดำ ต่างๆให้กับมวลมนุษย์ ผีและเทวดาทั้งหลาย ให้อยู่อย่างสันติสุข บัดนี้ เราลูกหลานขอตั้งปณิธานเจริญรอยตามองค์พ่อ และขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายเหล่านี้แด่องค์พ่อ ขอองค์พ่อโปรดเมตตารับ และโปรดเมตตาประทานพร ขจัดเคราะห์ภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเทอญสาธุ เนอสาธุ โอมอังอาสา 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 โอม
อังอาสา
โอม
สวดสวดคาถาพ่อ
พ่ออะไร
พ่อพระ พ่อพญานาค ให้
เลี่ยงอ่ะ
โอม เอ ลิง อี เอก ยักษ์ งู เลี่ยง โอม
สาธุ
ถ้าไม่ได้ไปยืนโน่น ยืนอ่าอ่าเองถือหม้อไว้ให้เขา สวดสองคนสวดด้วยกัน
โอม เอ ลิง อี เอก ยักษ์ งู เลี่ยง โอม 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 โอม เอ ลิง อี เอก ยักษ์ งู เลี่ยง โอม
สาธุ เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา องค์พ่อพญานาคด้วยจิตศรัทธา องค์พ่อเป็นผู้ให้น้ำดูแลน้ำปกป้องน้ำทรงน้ำเลี้ยงดูชาวประชา และนำพาความเจริญมาสู่เราสู่ลูกสู่หลาน บัดนี้เหล่าลูกหลานขอตั้งปณิธานเจริญรอยตามองค์พ่อมีความสดชื่นเบิกบานแจ่มใสมีพลังความสมดุลสมบูรณ์ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ
ไหว้ต่อไปไหว้องค์พ่อปิยมหาราชเนอสาธุ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อหังพันเต
อหังพันเต
มะมะ
มะมะ
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
อิวะ
อิวะ
ปิยะ
ปิยะ
มหาราชา
มหาราชา
ราชานัง
ราชานัง
ปาทัง
ปาทัง
วันทามิ
วันทามิ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อหังพันเต
อหังพันเต
มะมะ
มะมะ
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
อิวะ
อิวะ
ปิยะ
ปิยะ
มหาราชา
มหาราชา
ราชานัง
ราชานัง
ปาทัง
ปาทัง
วันทามิ
วันทามิ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อหังพันเต
อหังพันเต
มะมะ
มะมะ
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
อิวะ
อิวะ
ปิยะ
ปิยะ
มหาราชา
มหาราชา
ราชานัง
ราชานัง
ปาทัง
ปาทัง
วันทามิ
วันทามิ
สาธุเราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา องค์พ่อพระปิยมหาราชด้วยจิตศรัทธา องค์พ่อเป็นผู้เลิกทาสนำพาความเจริญมานำพาความเจริญมายังประเทศไทยและพระสงฆ์นิกรทั้งหลายบัดนี้เราลูกหลานขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายเหล่านี้แด่เสด็จพ่อขอเสด็จพ่อโปรดเมตตารับและประทานพรให้เราลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขกิจการราบรื่นการงานรุ่งเรืองการงานการเงินไม่เป็นอุปสรรคสำเร็จทุกประการเทอญสาธุ ปาริตวานเมตังสเมตาพทันตาอวิคิตาจิตตะภริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิครตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเคจะคาเมตรุวนคเนเคหะวัตถุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยาคาคันธพนาคาติสันตาสันติเกยมุนิรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนการโรยัมพทันตาธัมมสวนการโรยัมพทันตาธัมมสวนกาโล อะยัมพะทันตา เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาเหล่าเสนาผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลาย บัดนี้เหล่าลูกหลานขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาแด่เหล่าเสนาผู้ปฏิบัติหน้าที่ขอท่านโปรดเมตตารับและโปรดเมตตาประทานพรให้เหล่าลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ดีมงคลสันติสุขด้วยเทอญสาธุ โอมมหานัทโปตาทองโปโปจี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 โอ สาธุสาธุโอมมหานัทโปตาทองโปโปจีตาตอมีต่อโตอาโลยาสันตาเปียวาเซปี ปาลาปะเมียโปมีเอาเซามาตามุบา ปีอันตะแยเมียมาจายเอาเซามาตามุบา กูโตเก้ามูเมียปินโลคินยาปาโลอีซีปูเยยาในแลอสิมปียาปาโลอีเซกอีเซนตาซิน โกอีเจมาซินเนเปียสงเอาเซามาตามุบา ตาต่อมีต่อโตกูโตเกามูเมีย ปงมันโลปามีหูกติกวุตปิวปาดีเมตตาเมตตาสวหายะ เราลูกหลานสานุศิษย์ขอไหว้สาปูจาเทวดา เทวุตเทวดาปออุ้ยตันอกตันใจขอปออุ้ยฮือได้ปั่นปอนลูกเต้าเหล่าหลานเฮ็ดกันสังก็ขอฮือได้หลีขึ้นมา ฮือได้สำเร็จสมดังใจหวังตีปรารถนาไว้มีขึ้นมีเงินมีคำโจกลาบนำนำได้มาโวยโวยเรื่องให้ให้ก็ขออย่าได้มาถึงโตอย่าได้มีเวรมีภัยเคาะเวรเคาะภัยหลอดเพหลอดลานจูลีกินหวานขึ้นใหญ่ไม่สูงกาตั้งหลายก็ขอฮือแคล้วคลาดปลอดภัย ขอฮือได้กูสู่ตังหลีกาไปติ๊กติ๊กนำนำการงานธุรกิจก็ขอฮือได้ราบรื่นกาอ่องไข่หมานฮือใจเบาสุขซักมนอกมนใจได้แป๋วได้เซอสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีกินหวานปีหว่าปีจุ่มเต็มทนเล่าลูกหลานหญิงใจมาสุดตองหลาดความในคือความมันสัจจะ คติจะมันเฮ็ดกุศลนาบุญต่อโจไปใจใจเทียงแตะดีหลี สา ธุ
สาธุสาธุสาธุ สาธุ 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 สาธุ
น้องยาเป็นตัวแทนป่าทองค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
เพราะว่ารถผมเนี่ยมันไปซ่อมแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นเหล็กไปไปส่งวันจันทร์
พร้อมเนาะ โอมนมัสพระสยามเทวาธิราชวันทามิ โอมนมัสพระสยามเทวาธิราชวันทามิ โอมนมัสสยามเทวาธิราชวันทามิ โอมนมัสพระสยามเทวาธิราชวันทามิ โอมนมัสสยามเทวาธิราชวันทามิ โอมนมัสสยามเทวาธิราชวันทามิ โอม
พระสยามเทวาธิราชวันทามิ โอมพระสยามเทวาธิราชวันทามิ โอมพระสยามเทวาธิราชวันทามิ
โอม โอมสิโลเมพระภูมิชยมังคลังนะมะเทวะนะมามิหัง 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 โอม
โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมะเทวะขมามิหัง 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 โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระคุมะเทวะขมามิหังโอม โอมนมัตถิตาศูนย์มะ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 อิทิมะมะชัยยะสิทธิพลังพระวันตุเม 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 โอมนมัตถิตาศูนย์มะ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 อิทิมะมะชัยยะสิทธิพลังพระวันตุเมโอม
เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระสยามเทวาธิราช พระเจ้าพรหมมหาราช บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ พระสันหลักเมือง องค์พ่อแปะกงกำเทียงไตตียีแปะกงเจ้าพ่อเสือโหโหลเอีย เจ้าพ่อทำกบปึงเถากงเจ้าเจ้าหลวงคำแดง เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกพระองค์ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าดอยเจ้าไร่เจ้านาเจ้าธาตุทั้งสี่เจ้าที่ทุกๆท่าน บัดนี้เหล่าลูกหลานขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาอาหารข้าวหวานเครื่องดื่มทั้งหลายเหล่านี้แด่ท่านเจ้าที่ขอท่านเจ้าที่โปรดเมตตารับและโปรดเมตตาประทานพรให้เหล่าลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขกิจการราบรื่นการงานรุ่งเรืองการงานการเงินไม่เป็นอุปสรรคสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
โอมกุมารเทพกุมารทองปิยังมะมะ
โอมกุมารเทพกุมารทองปิยังมะมะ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 
โอมกุมารเทพกุมารทองปิยังมะมะ
สาธุสาธุสาธุ เสสัง
มังคลัง ยาจามิ เราลูกหลาน ขอนำผลไม้ อาหารคาวหวาน เครื่องดื่ม เครื่องสักการะบูชา ทั้งหลายเหล่านี้ นำมา รับประทาน เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ